อ้าวอ้าวทดลอง หนึ่ง อ่าดับดับ
มันได้หัวเทียนไหม
อ่าสตาร์ท ดับอ้าวสตาร์ท สาม อ่าสตาร์ท สี่อ่า ห้าเร่งนู้นเร่งเร่ง สตาร์ท อ่าเร่งหน่อย อ่าดับนะ อ่ะสตาร์ทอีกทีนึงเอาเทื่อสุดท้ายเอาเทื่อที่
ถอดจอยไหมเฮ้ยถอดจอย
อยากนิ่มอยากนิ่มเลย
วันนี้มันได้หกสิบบาท <laughs> เมื่อเราเนี่ยดึงเมื่อคนอยู่นี่ ทั้งรถโม่ทั้งรถโม่เลยดึงโอ้ย รถรถรถหัวน้ำนี่บ้าน